สวัสดีครับพวกผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวัสดุปลูกนะครับที่เราใช้ในสวนของเรานะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ มีกี่ชนิดนะ แล้วก็วัสดุปลูกพวกนี้นะใช้ได้หมดทั้งตัวฟิโลเดนดรอนนะครับมอนสเตอร่านะครับอีพินะครับหรือว่าจะเป็นตัว โคโลคาเซียนะครับโคโลเซียนะครับใช้ได้หมดแต่ ว่าเราจะลดหรือว่าเพิ่มตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ก็มาดูหลักๆเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับของผมเลยนะครับ ที่จะมีเลยขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้นะครับพีทมอสนะครับพีทมอสนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว นี้นะครับ วานิคูไลท์ วานิคูไลท์เป็นยังไงครับดูใกล้ๆ นะครับ มันจะเป็นเหมือนนาผงขาวขาวไอ้ผงสีทองทองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ก็จะเป็นผงสีขาวๆนะครับ แล้วก็ มีเปลือกสนนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลือกสนนะครับ ก็จะเป็นเหมือน ทำให้มีอากาศถ่ายเทมากขึ้น เหมือนเป็นชิ้นก็มีตามขนาดนะครับ มีไซส์ให้เลือกนะครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เปลือกสนนี้ครับ แล้วก็จะเป็นมะพร้าวสับนะครับ ที่แช่น้ำแล้วนะครับ3วันนะครับ แช่3วันนี่คือเทน้ำทิ้งทุกวันนะครับ ผมหรือว่าแช่จนกว่าน้ำจะใสนั่นเองนะครับ อันนี้ผมแช่มาแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ทดแทนได้นะครับ ทดแทนได้ อันนี้อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นถ่านนะครับ ถ่านเผาไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับ ขุยมะพร้าวสับละเอียดตัวนี้ก็ยังไม่ได้แช่น้ำแบบแช่น้ำผมใช้หมดแล้ว นี่เป็นแบบสับหยาบแบบกลางนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยตัวนี้นะครับ ผมลืมมาเดี๋ยวผมเดินไปหยิบก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตัวนี้นะครับขาดไม่ได้เลยครับ ขาดไม่ได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ แต่ว่าวัสดุปลูกทดแทน มีนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าตัวไหนทดแทนได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหินภูเขาไฟนะครับ เบอร์1นะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมเอ่ย ขนาดมันจะเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ ฐานรองไม่พอ อันนี้ก็จะเป็น หินภูเขาไฟเบอร์2นะครับ ตรงนี้ก็ ขนาดแต่ละตัวของหินภูเขาไฟนะครับ ผมจะมาบอกอย่างละเอียดเลยครับว่าใช้ยังไงบ้างนะครับ ตัวหินภูเขาไฟเบอร์1นะครับ เราจะใช้เป็นผสมกับ ไม้สำหรับที่เราเพาะชำขนาดเล็กก็ได้นะครับ ไม้ที่สำหรับที่เราเพาะชำครั้งแรกนะครับ ขนาดเล็กก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเราผสมดินปลูก ตรงนี้นะใช้เบอร์2ก็ได้นะครับสำหรับไม้เพาะชำขนาดใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะใช้เป็นอย่างละ1ส่วนก็ได้นะครับเบอร์1เบอร์2ส่วนคนที่ถามมาเมื่อวานนะครับใต้คอมเมนต์นะเกี่ยวกับหินภูเขาไฟนะครับว่า ใช้ ยังไงบ้างนะครับแต่ละขนาดนะจริงๆมันจะมีขนาดใหญ่ด้วยแต่ผมไม่ได้หยิบมานะครับ จริงๆถ้าคุณมีเบอร์1หรือเบอร์2อยู่แล้วนะครับคุณจะซื้อแค่ถุงเดียวก่อนนะครับถุงกระสอบใหญ่เลยนะ แนะนำนะครับให้คุณใช้ ตัวตะข่ายพลาสติกเนี่ยครับ รองไว้ที่ก้นกระถางอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ยอย่างนี้ก็คือหินภูเขาไฟมันก็จะไม่ร่วงลงไปด้านล่างแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องซื้อมาเป็นเบอร์ใหญ่เพิ่มก็ได้นะหรือวัสดุปลูกที่ทดแทนในการใช้หินภูเขาไฟนะก็คือตัวถ่านนั่นเองนะครับถ่านหุงต้มเนี่ยแหละครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นถ่านไบโอชาก็ได้ครับถ่านหุงต้มแถวบ้านเราที่เราหาง่ายๆนี่แหละครับถ่านหุงต้มนี่ก็ใช้ได้นะครับในสำหรับการรองก้นกระถางนะหรือว่าจะผสมดินปลูกไปด้วยเลยก็ได้นะครับหลักๆที่ผมใช้เลยนะครับตัวเนี้ย ตัวขุยมะพร้าวเอก เนี่ย มะพร้าวสับนะครับขนาดใหญ่กับขนาดกลางเนี่ยผมจะใส่น้อยลงแล้วครับจะใส่น้อยลงแล้วเพราะว่ามันอุ้มน้ำเยอะนะครับส่วน ขุยมะพร้าวสับละเอียดเนี่ยผมยังใช้อยู่นะครับผสม เท่ากันกับตัวพีทมอสนะครับส่วนเป็น ผมอยากให้ดินผมโปร่งมากหน่อยผมก็จะเพิ่มเป็นตัว เวอร์นิคูไลท์นะครับกับตัว เพอร์ไลท์นะครับให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพื่อสร้างความโปร่งนะ ส่วนหินภูเขาไฟผมก็จะเอาอย่างละ1ส่วนหรือว่าจะเอาเท่ากันกับตัวพีทมอสกับเวอร์นิคูไลท์เลยก็ได้ ส่วนเปลือกสนผมก็จะเอาเท่ากันนะครับ จะมีที่ผมเอาเท่ากันเลยนะครับก็จะมีเป็นเวอร์นิคูไลท์ นะครับ เพอร์ไลท์นะครับเปลือกสนนะครับ หินภูเขาไฟเบอร์1หรือเบอร์2นะครับตัว พีทมอสกับตัว ขุยมะพร้าวนะครับสับละเอียดนะครับผมจะใช้น้อยกว่านะครับใช้น้อยกว่าอย่างสมมติผมใช้ เวอร์นิคูไลท์เพอร์ไลท์เปลือกสนหินภูเขาไฟในอย่างละ2นะครับ พีทมอสกับตัว ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับผมจะใช้อย่างละ1นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็น3ก็ได้นะครับ3แล้วก็1 1ก็ได้นะครับคือตัวพวกนี้ ทำให้ดินโปร่งจะใช้เยอะหน่อยแต่ว่าอันนี้คือสำหรับสูตรดินที่เราไว้ปลูกตัวมอนสเตอร่า EP แล้วก็ ตัว มอนสเตอร่าอีพีแล้วก็ฟิโลเดนดรอนนะครับส่วน ตัวสูตรอื่นนะครับก็อาจจะเป็นอย่างโคโลนะครับโคโลอะโลนะครับผมก็ จะเพิ่มพีทมอสเยอะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วแต่ว่า ความชื้นอากาศแต่ละบ้านหรือแต่ละสวนนะครับไม่เหมือนกันนะครับต้องขึ้นอยู่กับความชื้นและก็อากาศของแต่ละสวนแต่ละบ้านด้วยนะครับเพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ย เราซื้อไปสำเร็จก็จริงนะครับแต่บางที อากาศนะครับของสวนหรือของบ้านแต่ละคนนะของทางเพจของลูกเพจเนี่ยมันไม่เหมือนกับของทางผมนะครับก็ต้องลองปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนใช้กันว่าเราจะใช้ส่วนไหน ส่วนไหนเยอะกว่าส่วนไหนน้อยกว่านะส่วนตัวที่เป็นอะโลนะครับหรือโคโลเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟาโลนะบอนฟาโลหรือบอนหูช้างที่ผมมีนะ ผมก็จะใช้บอนหูช้างเนี่ยผมก็จะใช้เหมือนกันเลยใช้หินภูเขาไฟ เยอะหน่อยเวอร์นิคูไลท์เยอะหน่อยนะครับพีทมอสก็จะน้อยหน่อยมันก็จะโป่งมากขึ้นแล้วตัวกระถางผมก็ จะเจาะรูอย่างนี้เลย ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับตัวกระถางผมจะเจาะรูอย่างนี้เลย เพื่อให้อากาศมันถ่ายเท แล้วก็ อย่างตัวฟาโลนะ ผมก็จะใช้เป็น หินภูเขาไฟนะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็แช่น้ำมันชำน้ำได้เนาะส่วนคนจะใช้เป็น ดินหมักใบก้ามปูนะครับหรือว่าจะเป็นดินขุยไผ่ ดิน ใบมะขามอันนี้ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่แต่ละคนแต่คือผมหาลำบากแล้วก็ ถ้าเป็นดินใบก้ามปูนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องแมลงดูเรื่องอะไรด้วยนะครับก็คือหลักๆคือถ้าใช้อย่างเงี้ยมันอาจจะแพงหน่อยแต่มันอาจจะ มันสะดวกทางผมนะครับที่ผมไม่ต้องไปหาดินใบก้ามปูแล้วก็จะต้องมาดู แมลงดูอะไรเงี้ยครับมันก็เราก็กลัวเน่าเนาะใช้อย่างนี้บางทีมันก็เน่าได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ วัสดุตอนนี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ที่บอกว่าทดแทนหินภูเขาไฟได้นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับใช้ดีนะครับเพราะว่าตัว ถ่านหุงต้มเนี่ย เขาเวลา เรารดน้ำไปอะครับเขาจะเก็บกักความชื้นนะครับ แล้วก็เวลาเขาเรียกอะไรอากาศมันแห้งเนาะเขาจะคายความชื้นออกมานะครับตัวเนี้ยเหมือนที่คุณเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ว่าเก็บกลิ่นดักกลิ่นเหมือนกันครับคุณสมบัติเหมือนกันแล้วก็ตัว ถ่านเนี่ย เขาจะมีรูพุนนะครับ เผาไหม้อะเขาจะมีรูพุนข้างในถ่านเยอะเขาจะเก็บกักสารอาหารได้ดีนะครับผม ก็ถามว่าสูตรดินอย่างไหนดีสุดอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ อย่างอื่น2ส่วนหมดนะครับส่วนเป็นพีทมอสหรือว่าคุณจะเป็นขุยมะพร้าวสับละเอียดก็ได้ครับเป็นอย่างละหนึ่งครับส่วนตัวเนี้ย ก็คือใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่คือถ้าอยากประหยัดก็คือต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูผสมตัวอื่นไปให้ดินมันโปร่งนะครับเพราะตัวนี้มันก็จะเพิ่มรูอากาศได้เยอะขึ้นนะครับแต่ ไม่อยากให้ใส่เยอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ๆเขาก็ใช้กันอย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละสวนด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับ สอบถามมาใต้คอมเมนต์ทาง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์เข้าไปสอบถามใน Inbox Fanpage ก็ได้นะครับมีลิงก์ในช่องรายละเอียดนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ